วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น้ำไหลจะไม่เน่าเสีย บานพับประตูที่เปิดปิดเป็นประจำจะไม่ผุกร่อน เพราะมีการเคลื่อนไหว มนุษย์ก็เช่นเดียวกัน หมั่นทำความเข้าใจเต๋าอยู่เสมอ เคลื่อนไหวเป็นประจำ เข้าใจมากขึ้น ปฏิบัติจริงมากขึ้น เพื่อให้พลังชีวิตมีการเคลื่อนไหวอย่างยั่งยืน คนเราจึงจะมีพลังชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ และร่างกายที่แข็งแรงได้ ระหว่างการเคลื่อนไหวกับไม่เคลื่อนไหว เข้าใจเต๋ากับไม่เข้าใจ มีความเป็นหนึ่งกับไม่เป็นหนึ่ง สภาวะของพลังชีวิตจะแตกต่างกันมาก การใช้ชีวิตของเราก็จะเป็นสองแบบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เมื่อเริ่มเคลื่อนไหว เริ่มศึกษาประยุกต์ใช้ และปฏิบัติจริง ครั้งสองครั้ง อาจมองผลลัพธ์ไม่ออก แต่การทำความเข้าใจและปฏิบัติจริง ทำความเข้าใจมากขึ้น ปฏิบัติจริงมากขึ้น ขอเพียงเรายืนหยัด กาลเวลาจะให้คำตอบเราแน่นอน อรุณสวัสดิ์ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ สี่สิบห้า และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเกิดใหม่ สงบนิ่งเป็นวิถีที่ถูกต้องใช้ทั่วหล้า นำพาให้เรายอมรับ เข้าใจและเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีคุณภาพ สวัสดีครอบครัวชาวเต้าสิ้นที่เคารพรัก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง เวทีการอภิปรายที่ให้สาธารณประโยชน์ ตอบแทนสังคมทางอินเทอร์เน็ต ขอขอบคุณเรื่องราวแห่งการตื่นรู้ที่เปี่ยมด้วยความรักและการสำนึกบุญคุณของท่าน การแบ่งปันด้วยความจริงใจ และทำได้อย่างเรียบง่าย ต่อสี่ปลองดอง ได้แก่ ปลองดองสังคม ธุรกิจการงาน ครอบครัว และกายใจ คือหน้าที่ของฉัน เป็นการรักษาความเป็นหนึ่งเดียว กับจิตสำนึกของประเทศชาติ และค่านิยมหลักของสังคม ทั้งเป็นการอุทิศความรักต่อชีวิต และสักการะต่อฟ้าดินอีกด้วย ซึ่งเราเราขอแสดงความเคารพนับถืออย่างสูง มาณที่นี้ และขออำนวยพรให้ท่าน โชคดีไม่ขาด ในเดือนแห่งการเกิดใหม่นี้ ตุลาคมคือเดือนแห่งการเกิดใหม่ บัดนี้ขอมอบภูมิปัญญาสูงสุดห้าประการของท่านเหลาจือแก่ท่าน ได้แก่ สมบูรณ์เลิศคล้ายบกพร่อง เปี่ยมล้นคล้ายว่างเปล่า ความเที่ยงตรงมากคล้ายคดงอ หลักแหลมมากคล้ายโง่งม และมีคารมคมคายดุจซื่อๆ นี่คือสภาวะการสร้างสรรค์ชีวิตใหม่อยู่ตลอด ขอให้ท่านสื่อเชื่อมกับต้นทานแห่งชีวิต ที่ไม่มีวันหมดสิ้นของจักรวาล และทำงานตามความสามารถของตน ให้เป็นประโยชน์ในตำแหน่งของตนอย่างสงบ โดยได้พลังและความอัศจรรย์ระหว่างการทำงาน หากการดำเนินชีวิตของท่าน ประสบกับการท้าทายที่เร่งรีบ หนาวเหน็บ และร้อนรน ขอให้ตนเองหวนคืนสู่ภาวะที่สงบนิ่ง ปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วหันหลังกลับเดินสู่ทางกลับบ้าน โดยผ่านคนเจริญรอยตามดิน ดินเจริญรอยตามฟ้า ฟ้าเจริญรอยตามเต๋า เต๋าเจริญรอยตามธรรมชาติ หวนคืนสู่ท่ามกลางความปลองดองของส่วนทั้งหมด ที่สงบนิ่งเป็นวิถีที่ถูกต้องใช้ทั่วหล้า นี่คือการฝึกปฏิบัติของผู้มีลักษณะเต๋าและคุณธรรมหนาแน่น ในโลกแห่งอารมณ์ร้อน ผู้มีจิตสงบนิ่งย่อมมีชัย ขอให้ท่านจงโชคดี ตุลาคมคือเดือนแห่งการเกิดใหม่ ในชีวิตของคนเรามีการท้าทายเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เมื่อเราตื่นรู้ถึงการท้าทายและแก้ไขปัญหา ก็เป็นวันที่เราได้รับประทานพรและพลังจากสวรรค์ด้วย พลังแห่งการอำนวยพร คือจักรวาลพิชาญ ได้เจาะช่องกำแพงที่ห่อหุ้มกายแห่งจิตของเราไว้ ทำให้เราสามารถก้าวข้ามกายแห่งจิตที่มีสองขั้วตรงกันข้าม สัมผัสการดำรงอยู่ของจิตสำนึก ธรรมปิติแห่งการสำนึกบุญคุณ ความปลองดอง และความมั่งคั่ง ที่เหนือธรรมดาได้ พลังแห่งการอำนวยพร จะมุ่งเน้นต่อการผสมผสานกัน ระหว่างกายกับจิตของมนุษย์ เพื่อปลุกการสื่อเชื่อม ระหว่างเรากับทั่วทั้งจักรวาลให้ตื่นขึ้น ให้เราค่อยๆสื่อเชื่อม อย่างปลองดองกับประเทศชาติ สังคมมหาชน บิดามารดา บรรพบุรุษ และสรรพชีวิตในโลก กระบวนการสื่อเชื่อมกับพลังแห่งการอำนวยพรนี้ สุดท้ายแล้ว ผู้ได้รับการอำนวยพร ต้องเข้าสู่สภาวะจิตสำนึก ที่เหนือธรรมดา อันมั่นคงของความรักที่สร้างสรรค์ กว้างใหญ่ และสมดุล นอกจากนี้ ตึกสามชั้นของชีวิตเรา อันได้แก่ ร่างกายในชั้นที่หนึ่ง สภาวะขั้นเทพในชั้นที่สอง และเต๋าที่ยิ่งใหญ่ในชั้นที่สามของเราทั้งหมด ยังต้องเข้าสู่สภาวะจิตสำนึกเหนือธรรมดา ที่สงบนิ่ง เป็นวิถีที่ถูกต้องใช้ทั่วล่า อันเป็นหม้อแปลงผันเปลี่ยนจิตสำนึกที่เหนือธรรมดา จากนั้นจึงนำพาให้เรายอมรับ เข้าใจ และเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีคุณภาพ อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า